เย้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Yomyamstyle แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะทุกคนเราอยู่ที่ Garden Center ค่ะ เป็นตลาดต้นไม้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาบุกตลาดต้นไม้กันเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้นไม้กำลังมาแรงเลย แล้วก็แบบว่ามีคนแบบซื้อต้นไม้กันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างใน ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่ต้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อน้ำกันก่อนนะ เพราะเป็นร้านกาแฟนะ อยู่ในตลาดเลย จะบอกว่าร้านน่ารักมากๆเลยดูดิ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะว่ามีเครื่องดื่มอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปซื้อต้นไม้นะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Yomyamstyle ด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะจ๊ะ ทุกคนเขาจะมีแบบต้นไม้เยอะมาก จะบอกว่าก่อนที่จะมาที่เนี่ยก็คือออกก่อน จริงๆอ่ะไม่ได้ศึกษามาก่อนล่วงหน้านะว่าจะแบบมาซื้ออะไร ก็คือมากับพี่สาวอีกแล้วจ้ะพี่กวางจ้ะ คือนางอ่ะจะมาซื้อต้นไม้เข้าห้องใช่ไหม เราก็เลยแบบเอออยากจะมาดูด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะอยากได้ต้นไม้กลับไปบ้านหรอก แต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะต้องมีสักต้นสองต้นแล้ววันเนี้ย นี่ทุกคนต้นจิ๋ว ตอนนี้นะคะเราอยากได้มอนสเตอร่าไปปลูกที่บ้าน
แต่เราอยู่ท่ามกลางหม้อข้าวหม้อแกง
รักแรกพบ ชื่อโรแมนติกมากเลยอะ ตอนนี้ก็คือเดินดูแบบจะสุดฝั่งนี้แล้วนะคะ อยากได้หลายต้นมากนะ เลือกไม่ถูกเลย เนี่ยคือความแบบผิดพลาดของการที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ไม่ได้วางมาก่อนนะคะ ว่าจะเอาอะไร แต่ว่าเรากำลังมองว่าเราอยากได้ดอกไม้อะดอกไม้สดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่แบบชอบสีม่วงเนาะ เราอยากได้สีดอกไม้สีม่วงนะ เธออยากได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าเราเจอแบบใช่ปุ๊บก็เอาเลย
โอเค
พี่กวางค่ะ แล้วก็พี่แก้มค่ะ ทางชอบจ้ะ
ต้นนี้ต้องโดนจ้ะเฮ้ยแบงค์ มันเกินจะบรรยายอ่ะมันสวยมาก
ตัวเองเขาอยากได้ดอกไม้ แต่เขากลัวไปปลูกแล้วมันไม่เหมือนที่เขาปลูกมา get ปะจริงๆอ่ะไม่ได้คิดว่าแบบจะปลูกต้นไม้นะ
อืม
แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเฮ้ยมันมาแรงจริงว่ะด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ยาย่าเขาถ่ายรูปคู่กับต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ที่มันมีกระแสออกมาช่วงหนึ่งเนาะด้วยความที่มันเยอะแล้วตัดสินใจไม่ได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปอีกตลาดหนึ่งนะคะ ก็คือตลาดบุญยงที่เรา search มาเมื่อเช้า ถ้าเกิดว่ามันยังไม่โดนก็จะกลับมาซื้อที่นี่นะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาต่อที่บุญยงตลาดต้นไม้นะคะ
หมูกระทะ
เป็นตลาดที่เรา search มาตั้งแต่แรกเนี่ยแหละ แล้วเราก็ไปแวะตรงนั้นมาก่อนนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ตลาดบุญยงแล้วนะที่เมื่อกี้เราถ่ายป้ายใหญ่ๆนะคะ feeling เหมือนกันเลยจ้า ตั้งแต่ตรงต้นซอยยันท้ายซอยนะคะ มีแต่ร้านต้นไม้เราจะบอกว่าเราเห็นร้านน่ารักเยอะมาก <laughs> ตอนนี้พี่กวางจ้ะนางได้แล้วจ้า
อ่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะทุกคนได้แล้วหนึ่งต้นก็คือต้นสารพัดนึก
เออ ต้นอะไรคะ ในพี่แก้มก็ได้แล้วนะคะ
มาเป็นเพื่อนแต่ว่าได้ก่อน
แต่ว่าเราอะยังไม่ได้ถูกใจเพราะว่าหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้ย้ายคอนโดใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าที่บ้านก็คือต้นไม้เต็มหนักมากแต่ไม่มีที่ไว้กลัวเอากลับไปแล้วแบบว่าไม่ค่อยอยู่บ้านไม่มีคนดูแลให้อะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เป็นแบบคนอื่นมาดูแลแทนถ้าซื้อไปเราก็อยากดูแลเองนั่นแหละ ทุกคนเราได้แล้วหนึ่งต้นนะคะ ตอนแรกว่าจะแบบยังเนาะ <laughs> อดใจไม่ไหวเพราะว่าเราชอบมิกกี้เมาส์แล้วน้องก็เหมือนมิกกี้เมาส์น่ารักมากเลยนะคะ ต้นโอพันเทียโอพันเทียทุกคนคะเรามาเจออยู่ร้านหนึ่งนะ ซึ่งเดินมาเราก็แบบสะดุดตากับสีกระถางไม่เท่าไหร่มาสะดุดตากับชื่อต้นไม้ไปอีก โชคเก้าชั้นจ้า และอันนี้ต้นเงินหนานะคะอุ้ยเธอ อันนี้น่ารักมากเลยนนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกระถางต้นไม้แล้วน่ารักมากนะคะ ชื่อว่าร้าน Box My You อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าเราอ่านถูกเราจะมาช้อปปิ้งกระถางให้น้องโอปันเทียที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ เราเล็งไว้ว่าเราจะเอากระถางสีขาวนะคะเข้าไปดูข้างในก่อนหรือว่าต้องประมาณนี้วะน้องโอปันเทียเราอะ ต้นหนึ่ง
อ้าวมันใหญ่
เหลืออันนี้เลยเหรอ
อืม
Two hours later.
ทุกคนเราได้กระถางมาแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า ก็คือเป็นกระถางแบบนี้ แปดนิ้วนะคะทุกคน เซตนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ ไม่รวมขาตั้งนะ ถ้าขาตั้งก็คือแยกอีก แต่ว่าเราอะตั้งใจจะเอาไปปลูกไว้ข้างนอกบ้านไง ก็เลยคิดว่าเออยังไม่ใช้ขาตั้ง เดี๋ยวไว้รอบหน้าก็คือจะต้องแบบ search หาข้อมูลมาก่อน แล้วก็วางแผนไว้ก่อนว่าเราจะซื้อต้นอะไรบ้างเนาะ ไม่งั้นก็คือมาแล้วก็จะ blank ๆแบบเนี้ย และยิ่งแบบต้นไม้เยอะมากๆอะด้วยความที่ตัวเลือกมันเยอะ เราก็จะเลือกไม่ถูกใช่ไหมเออก็ต ต้องมีแผนในใจมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เป็นเหมือนแบบน้ำจิ้มนะพาทุกคนมาสำรวจเผื่อแบบใครผ่านมาแถวนี้หรือว่าอยู่แถวนี้อยากซื้อต้นไม้กำลังหาแหล่งซื้อต้นไม้อยู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ กับที่เมื่อกี้นี้นะคะ ก็แวะมาดูได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย